ขอเชิญทุกท่านพบกับ Thailand Top Model ดีดีดีดิงดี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 ดิงดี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 ดิงดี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 ดิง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 โอ้โหจังหวะเป็นเพลงลูกทุ่งเลยนะคะ วันนี้น้องนิยาเอ่อแสดงความสามารถพิเศษหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ขอให้นิยาลำลิเกให้ดูสักนิดนึงได้ไหมคะ เอออ่านะคะ เอาเลยค่ะ เตรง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 อ่ะจบแล้วเหรอคะ เออ ขอให้นิยา เต้นให้ดูสักเพลงหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา
เต้นตรงนู้น
ตรงไหนคะ เชิญค่ะ เออขึ้นเวทีมาอีกสักนิดนึงได้ไหมคะ ตรงนั้นมันจะชิดพัดลมเกินไปค่ะ ตรงนั้นนะคะมันชิดพัดลมเกินไปค่ะ อ่า ขยับมาอีกนิดนึงค่ะ ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา เจ้าจะโดนไม้เสียบ เอ้า เจ้าจะโดนไม้เสียบ เอ้า เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ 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 อีกรอบหนึ่งนะคะ ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา เจ้าจะโดนไม้เสียบ เจ้าจะโดนไม้เสียบ เอ้า เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ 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 ร้อนมากเหรอคะเนี่ย ว่าไงคะ
อืม
ร้อนเหรอคะ ไก่ย่างถูกเผา <laughs> เอาเพลงเมื่อคืนก็ได้ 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 ได้ปะ
อะไร
โอ้โห นี่หรือบางกอก พิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถเอาดิ ยืน เต้นก่อน เออ แสดงความสามารถพิเศษได้หรือเปล่า อ้าว ไปเรียนหนังสือซะแล้ว บ๊ายบายหน่อยค่ะ บ๊ายบายหน่อยค่ะ บ๊ายบาย